สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ เรื่องใหม่แล้วนะคะคลิปที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เรื่องของเวลานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมุม เอ๊ะไม่ทราบว่าป .3 เรียนหรือยังคะเรื่องของมุม นะคะ เรียนแล้วนะคะป .3 นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมุมพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ นะคะเรื่องแรกนะคะนักเรียนเรื่องของจุด เส้นตรงรังสีและส่วนของเส้นตรง นะคะจุดเส้นตรงรังสีและส่วนของเส้นตรง นะคะ เรียนรู้เรื่องใหม่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของระนาบ ระนาบคืออะไรนะคะนักเรียนระนาบมีลักษณะแบนราบเรียบ และก็มีอาณาบริเวณไม่จำกัด ใช้รองรับรูปเลขาคณิตที่เขียนบนระนาบเช่น จุด เส้นตรง รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม นะมาดูตัวอย่างนะคะนักเรียนว่าระนาบคืออะไรมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะเป็นพื้นผิว ราบแล้วก็เรียบนะคะพื้นผิวโต๊ะด้านบนเป็นส่วนของระนาบ นะคะ มีอุปกรณ์หลายอย่างนะคะนักเรียนที่มีส่วนประกอบ ที่เป็นระนาบนะคะ เรื่องแรกที่นักเรียนจะได้ เรียนรู้หรือทบทวนนะคะเรื่องของจุด จุดคืออะไร นะคะจุด เป็นรูปเลขาคณิตที่ไม่มีมิติ ใช้บอกตำแหน่ง นะคะให้แสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆเรานิยมใช้ตัวอักษรตั้งชื่อจุด นะคะเช่นก จุดก จุดขอจุดงอ นะคะซึ่งป .3 หนูก็ได้เรียนแล้วนะคะรู้ว่าอ้าวจุดงอแสดงถึงอะไรลูกจุดขอ เป็นแสดงของอะไรนะคะนักเรียนดูซิว่าในรูปจุดกแสดงตำแหน่งของวัด นะคะจุดจอ แสดงตำแหน่งของต้นไม้ จุดจอแสดงของ รูปรถอย่างเงี้ยค่ะเป็นการ จุดเป็นรูปเลขาคณิตที่ไม่มีมิตินะคะใช้บอกตำแหน่งว่า ของตำแหน่งที่เรา ของสิ่งต่างๆที่เรานิยมใช้ตัวอักษรที่จะได้บอกว่าจุดก แสดงตำแหน่งของวัดจุดขอแสดงของประตู จุดคอนะคะเป็นรูปของเจดีย์อันนี้นะคะ เรื่องของจุดนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะนักเรียนเรื่องของเส้นตรงนะคะเส้นตรงเป็นรูปเลขาคณิตหนึ่งมิติ มีลักษณะเป็นเส้นในแนวตรงที่มีความยาวไม่จำกัด การลากเส้นตรงบนระนาบ อาจใช้ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือในการลากเส้นในแนวตรง แล้วก็ใส่ลูกศรทั้งสองข้างเพื่อแสดงว่าเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัด จะมีลูกศรทั้งสองข้างเลยนะคะนักเรียนที่เป็นเส้นตรง นะคะ เมื่อกี้เรื่องอะไรนะคะลูกเมื่อกี้นี่จุดมาเรื่องนี้เป็นเรื่องของเส้นตรงเส้นตรงเป็นรูปเลขาคณิตหนึ่งมิติ มีลักษณะเป็นเส้นในแนวตรงที่มีความยาวไม่จำกัด ในการลากเส้นตรงระนาบอาจใช้ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือในการลากเส้นแนวตรง แล้วก็ใส่ลูกศรทั้งสองข้างเพื่อแสดงว่าเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัด นะคะ นักเรียนดูจากรูปค่ะ นะคะเห็นไหมคะลูกศรทั้งสองข้าง นะคะเส้นตรงคองอหรือเส้นตรงงอคอ นะคะ เส้นตรงคองอ หรือเส้นตรงงอคอ งงไหมคะลูกซึ่งเส้นตรงนะคะนักเรียน ในการเขียนชื่อจุดสองจุดส่วนใดส่วนหนึ่งของเส้นตรงก็ได้นะคะ แสดงเส้นตรงคองอนะคะ หรือเส้นตรงงอคอ เส้นตรงคองอเราใช้สัญลักษณ์นะคะนักเรียน ถ้ามีสัญลักษณ์จะมีอยู่ข้างบนตัวอักษรใช่ไหมคะมีลูกศรทั้งสองข้างถ้ามีคำว่าเส้นตรงจะไม่มีสัญลักษณ์ นะคะ หรือเส้นตรงงอคอเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ เส้นตรงงอคอ นะคะ ต่อไป เรื่องของ รังสี รังสีมีลักษณะเป็นส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายหนึ่งจุด มีความยาวไม่จำกัด ดูรูปนะคะ จากรูป แสดงรังสีกขอที่มีจุดกเป็นจุดปลาย นะคะ รังสีกขอเขียนสัญลักษณ์แทนก็คือรังสีกขอจุดเริ่มต้นนะคะจุดจากจุดกไปหาจุดขอ นะคะ งงไหมคะลูก จุดเริ่มต้นจากจุดกไปหาจุดข เราเรียกว่ารังสีกข เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ เขียนไว้ข้างบนนะคะลูก แล้วก็มีลูกศร อยู่ตรงที่จุดเริ่มต้นไปหาจุดปลายนั่นเองนะคะ ต่อมาส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงนะคะส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวจำกัด สามารถวัดความยาวของส่วนของเส้นตรงได้ ให้ m แทนความยาวของส่วนของเส้นตรง นะคะ อยากดูจากรูปนะคะ ส่วนของเส้นตรง นต ส่วนของเส้นตรงนต ส่วนของเส้นตรงนตหรือส่วนของเส้นตรงตน เมื่อกี้ครูบอกว่าส่วนของเส้นตรงนต หรือส่วนของเส้นตรงตน มีจุดนและจุดตเป็นจุดปลาย นะคะ ส่วนของเส้นตรงนต เราเขียนสัญลักษณ์แทนนะคะ เขียนสัญลักษณ์แทนส่วนของเส้นตรงนต พอเรามีสัญลักษณ์แทนนี้อ่านว่าส่วนของเส้นตรงนต หรือส่วนของเส้นตรงตน เขียนสัญลักษณ์แทนด้วยนะส่วนของเส้นตรงนต นะคะ เราเรียกได้สองชื่อนะคะส่วนของเส้นตรงนต หรือส่วนของเส้นตรงตน ส่วนของเส้นตรงตนยาวกี่เซนติเมตรครับ5เซนติเมตร นักเรียนสังเกตไหมคะลูกเวลาไปเจอข้อสอบนะคะหรือคุณครูถาม คุณครูยกตัวอย่างให้ดูว่านักเรียนดูบนกระดานว่าอันนี้เส้นตรงนี้เราเรียกว่าอะไรบางคนเห็นปุ๊บ เส้นตรงนตใช่ไหมคะลูก ไม่ใช่นะคะ ส่วนของเส้นตรงนตถ้าเป็นเส้นตรงจะมีลูกศรทั้งสองข้าง นะคะ ย้อนใหม่นะคะนักเรียนวันนี้คุณครูเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง นะคะมาดูนะคะเรื่องแรกคือเรื่องของจุด เรื่องของจุดใช่ไหมคะจุดเป็นรูปเลขาคณิตที่ไม่มีมิติใช้บอกตำแหน่งใช้แสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆเรานิยมใช้ตัวอักษรตั้งชื่อจุดนะคะก็อ่านว่าจุดกจุดขอจุดคอจุดงอ ซึ่งในรูปนะคะจุดกแสดงตำแหน่งของวัด นะเรื่องแรกคือเรื่องของจุดใช่ไหมคะเรื่องที่สองเรื่องของเส้นตรง นะคะเส้นตรงเป็นรูปเลขาคณิต1มิติ มีลักษณะเป็นเส้นในแนวตรงที่มีความยาวไม่จำกัด มีการลากเส้นตรง บนระนาบอาจใช้ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือในการลากเส้นในแนวตรงนะคะแล้วเราก็ใส่ลูกศรทั้งสองข้าง นะคะใส่ลูกศรทั้งสองข้างเลยใช่ไหมคะลูก เพื่อแสดงว่าเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัดเราจะต่อออกไป ทั้งสองข้างโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะหรือไม่จำกัดนั่นเองนะคะจากรูปนะคะนักเรียนเป็นเส้นตรงคองอ เส้นตรงคองอหรือเส้นตรง งอคอ สัญลักษณ์นะคะนักเรียนเส้นตรง คองอเขียนสัญลักษณ์แทนนะคะนักเรียน สัญลักษณ์เห็นไหมคะลูก สัญลักษณ์ เส้นตรงคองอจะมีลูกศรทั้งสองข้างเลยนะคะลูกหรือเส้นตรงงอคอเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เส้นตรงงอคอ สังเกตได้ง่ายนะคะถ้าเส้นตรงจะมีลูกศรทั้งสองข้าง นะคะ ต่อมาเรื่องของรังสี รังสีมีลักษณะเป็นส่วนของเส้นตรงที่มีจุด ปลายหนึ่งจุดมีความยาวไม่จำกัด จากรูปที่นักเรียนเห็นนะคะรังสีกขอ จุดเริ่มต้นจากจุดกไปหาจุดขอ นะคะรังสีกขอ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ รังสีกขอ นะคะจะมีลูกศรอยู่ ไม่มีทั้งสองข้างนะคะลูกแต่ถ้าเป็นเส้นตรงจะมีลูกศรทั้งสองข้างครับ ต่อไปเรื่องของส่วนของเส้นตรงส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีความยาวจำกัดนะคะสามารถ วัดความยาวของส่วนของเส้นตรงได้นะคะ ดูจากรูปนะคะนักเรียน ส่วนของเส้นตรงนต หรือส่วนของเส้นตรงตน นะคะ มาถึงจุดนี้มีนักเรียนคนไหนสงสัยไหมคะว่าส่วนของเส้นตรงกับเส้นตรงมีความ เหมือนตรงไหนและต่างกันอย่างไรเห็นได้ชัดๆนะคะลูกไม่มีลูกศรทั้งสองข้างเราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง นะคะ ถ้ามีลูกศรทั้งสองข้างเราเรียกว่าเส้นตรง ในคลิปวันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรบ้างครับ อันแรกคือเรื่องของจุด ใช่ไหมคะเรื่องของระนาบ เรื่องของเส้นตรง รังสีและส่วนของเส้นตรง นะคะ ยากไหมครับลูกไม่ยากนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเรื่องนี้สนุกนะคะนักเรียน เป็นเรื่องของจุด นะคะ ระนาบ เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสี นะคะอันนี้มาทบทวนกันเรื่องของ มุมนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยจุด แล้วก็เส้นตรงส่วนของเส้นตรงนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะลูกอันนี้เป็นบททบทวนให้กับนักเรียนทุกคนนะคะนักเรียนคนไหนที่ยัง งงว่าอันไหนเรียกว่าเส้นตรงอันไหนเรียกว่าส่วนของเส้นตรงและอันไหนที่เรียกว่ารังสีนักเรียนก็สามารถย้อนไปดูคลิปได้นะคะ วันนี้ให้นักเรียนทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของ จุด เส้นตรงส่วนของเส้นตรง ระนาบแล้วก็รังสี นะคะ และที่นักเรียนนะคะนักเรียนสามารถดูประกอบ ได้นะคะคือหนังสือเรียน หน้า206หนังสือคณิตศาสตร์หนังสือเรียนนะคะหนังสือเรียนคือเล่มนี้นะครับลูก เล่มนี้นะคะหน้า206นะคะเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่านักเรียนเรียนอันไหนที่เรียกว่าจุดอันไหนเรียกว่าส่วนของเส้นตรงและอันไหนเรียกว่าส่วนของเส้นตรงและ แบบไหนที่เรียกว่าระนาบและที่สำคัญและอีกแล้วนะคะนักเรียนรังสีนะคะหน้า206นะคะลูกนักเรียนสามารถย้อนไปดูได้ในหนังสือเรียนนะคะ คลิปนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคิดถึงนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ